สาวกคู่จิ้นกรี๊ดคอแตกกับคลิปออกเดทฉลองครบรอบ1ปี เล่นเอาแฟนๆของพระนางคู่จิ้นแดนมังกรตี๋ลี่เร่อปาหยางหยางแห่งซีรีส์ฮิตดุจดวงดาวเกียรติยศ You Are My Glory กรี๊ดกันคอแตก หลังทางทีมงานมีการปล่อยคลิปซีนออกเดทของตี๋ลี่เร่อปาและหยางหยาง เพื่อเป็นการฉลองครบรอบ1ปีของซีรีส์ และแน่นอนว่าเคมีของทั้งคู่นั้นระดับ 10 เต็ม 10 จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นช็อตมองตายืนข้างๆกันหรือช็อตที่หยางหยางเรียกให้เร่อปามาเชลฟี่ด้วยกันก็ฟินกระจายไม่เปลี่ยน เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ จนทำเอาแฮชแท็กหยางเร่อพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ประเทศไทยเลยทีเดียว จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ